Morning ตอนนี้เก้าโมงแล้วหิวมาก ก็เลยจะกินพัฟที่เหลือจากเมื่อวานนะคะ วันนี้มีแพลนจะออกไปข้างนอกด้วย จะไปเจอเพื่อนมหาลัย ซึ่งคิดว่าเจอกันล่าสุดคือ น่าจะรับปริญญา อร่อย อร่อยเลย มันมีซีเรียลด้วยนะ จาก Sprouted Seed อืม อืม อร่อย
อ่าเลยถ่ายแล้ว
สวัสดีค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่เลเซอร์
สยาม laser game
ปิ้วปิ้ว ตอนนี้กำลังตรวจ เอ ที เค รอผลอยู่นะคะ
รอผลกันอยู่นะคะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเราจะได้ไปด่านไหน หรือเราจะติดโควิดไม่ได้ไปแพรติดตามชมตอนต่อไปค่ะ
หมุนไปตีมเนี่ย
มันจะย้อน อุ้ยน่ารักจัง
เหรอ
We won!
พี่วัน
เย้ ว้าว come on so tired.
ข่าวด่วนค่ะ วันนี้พบกับถาปนีและ
สีชาอะไรวะ
วันนี้นะคะ เรามาเกาะติด
เกียรติสีชัย
เกาะติดสถานการณ์นะคะ ผู้เล่นได้รับบาดเจ็บนะคะหนึ่งรายนะคะ ในทีมสีเขียวนะคะ เขาสละชีพนะคะ เพื่อทุกคนนะคะ โดยนะคะ
เพื่อได้แชมป์มา
กัปตันทีมของเรานะคะ ก็ทำคะแนนให้กับทีมค่ะ ส่วนคนนี้เหรอคะก็
โอ้โหที่โหลเลยค่ะทีนี้
ค่ะมาดูมาดูผู้เสียสละของเรานะคะ ไหวไหมคะ สู้ค่ะ ขอเคล็ดดีกว่า เป็นไงบ้างคะ
Moral of the story นะคะ
คือ
ข้อหนึ่ง don't wear shorts or skirt ข้อสอง
ใช่
don't be clumsy นะคะ สาม don't take it too serious นะคะ
ข้อสี่ don't be stupid เอ้าเขาน่าจะนำอันนี้
โชว์อาหาร โอ้ย
อุ้ยตายแล้ว
ก่อนที่น่าหายตัวไปครับเกรกก็มีพฤติกรรมแบบอ่ากลับจากที่ทำงานประมาณ
แต่ยิ่งใหญ่นะ ยิ่งใหญ่ทำไม
แล้วก็สวด
So right so far. Imagine the will it takes.
กูจะดึงหูให้กูกลัวหู
Sever his hand.
กูแข็งนะ
You
เหมือนกันแข็งมึงจับของกูดิปาก
I'm throwing field. Come on.
เรามึงอะค่ะไปทำอีปางเยอะ
โอ้ยหนาว
They must have had about fifty health violations.
อ๋อมันมันต้องบึ้มแน่
นี่ไม่หรอก
เอ็นวี่กับอะไร
มึงเป็นได้นะเนี่ยฆาตกร
เฮ้ยเคยแบบตอบคำถามเกี่ยวกับโรคฆาตกรอ่ะกูได้เป็นฆาตกร
To turn each sin against us. Wait a minute, I thought all you did was kill innocent people.
เชี่ย
Because it's coming. Fuck up, you piece of shit.
เปิดอ๋อ no no no
For her life. Shut up! She begged for her life. Shut up. And for the life.
จบ
กูว่าแล้วเห็นไหมที่มึงพูดถูกอีห่ากูว่าแล้ว
จบแบบ happy ending จริงๆฆาตกร happy
โอ้ยมันต้องอะไรพอพอพูดต้องเยอะ
ไม่ใช่ก็อีกันบอกว่ามองไม่เห็น อีสัตว์
ห้าบาทว่ามันเกินคุ้ม
ทำไม่ถูกอีเกมมากูกดกันนั้นให้มาพี่กูอะชอบกดตรงนี้ไว้แบบเนี้ยแล้วมันบอกว่าสบายเอ้ยกนกกโอ้เฮียเฮ้ยมึงมึงมันดังกึบเลยเมื่อกี้เอ้ยมึงรอให้มันกดกระดูกกูลั่นแล้วหนึ่งเล่นลงลึกๆเลยมึงแบบ ขอบเลยเอาปะกูทำให้ ไม่มาจะดึงหัวให้กูทำไม่เอาเจ็บกูเห็นภาพมึงแล้วแบบกูกลัวเลยอะไม่เจ็บไม่เอานิดนึงถ้ากูเจ็บนะกูจะอ่ามาดินั่งตรงนี้มันจะเจ็บหรือเปล่าไม่เจ็บเจ็บไหมอะแต่ถ้ามันดังอะมันจะไม่เจ็บ กูไม่ดังแน่นอน
กูต้องไปใกล้ๆ
โอ๊ย เหมือนกูให้มึงกินคูฟรี อีทางเพื่อนนะ
โอ้ย
กินนะนะ
แป๊บนึงมือมึงจับเหรียญนะวะ หลังยัง
ก็จับตูดจับอะไรพวกนั้นครับ
โอ้ยเฮ้ย
เกมมันหมดละ
โอ้ย
เป็นไงกูเก่งไหม
เอ้า
แค่นี้เหรอ
กูเคยกดอยู่อันเนี้ยมึงใช้คำว่าแค่นี้บอกมันเป็นยังไงรีวิว
ไม่เห็นได้ยินเสียงเลย
มันดีเหรอ
เจ็บ
มันคืออะไรอะ
มัน
เปล่ามันกระดูกสันหลังไงมันแบบมันจะแบบเข้าที่อ่ะ
ลม
แล้วมันเข้าที่จริงเหรอ
จิก
มันไม่ปวดอ่ะหมายถึงว่าพอทำแล้วมันหายเมื่อยเออ
มันโล่ง
จริงเหรอ
ติดไหม
มานะมา
เดี๋ยวหมอทำให้
อยากลองนะเนี่ย
มันก็จะดัง
เบาๆแหละ
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บเข่า
เอาเยี่ยมก็ไม่ได้กดเลยดังแล้ว
เข่า
จะรอดไหมลูกค้ากูคนเนี้ย
มึงระวังกระดูกกระเดี่ยวมันหักไปนะ
วิดีโอนี้เป็นการยืนยันว่าหากเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรขึ้นนางสาวธนพรพลเพลิงจะไม่มีการรับผิดชอบใดๆทั้งสิ้น นอน
เอาทางนี้
คลายแอนกูหนึ่งคนรอดชีวิตได้
มึงเหยียบเข้าไปหน่อยตรงนี้มันยวบ
มา
แต่คนที่สองไม่รอด
หลังดอกกันหมดแล้วเนี่ย
อย่าละ อย่าแรงมาก
แต่ละ
ไอเกมกดตรงไหนนะสอนหน่อยดิ
อ้า
กดดิกดกดไง
อ้า
สบายมึงสบายปะ
แต่เวลากูกดอะกูกดกูกดอย่างนี้นะเว้ยกูไม่ได้กดแบบกูไม่ได้กดแบบมึง
กดตรงนี้ให้หน่อย โอ้
กลัวชอบทำอย่างนี้
โอ้
ทำแบบนี้มัน
กดตรงนี้กดตรงนี้
มันจะสบายจริงเหรอ
เลยลองดูดิ
สบายดิ ไปสบายแล้วสอง
ลุกไม่ได้แล้วเนี่ย
มันเข้าใจคนว่ามันหัวเราะมันสั่น
อีสัตว์
นี่หมีชอบไปทำอย่างนี้หนึ่งสอง
โอ๊ย อ้าไม่ชอบไม่ชอบ
ยังไม่ได้ออกเลย ให้ลายนี้จับออยค่ะมาเนยมาเร็ว
กูอยากได้ตรงนี้เอาลงลงไปนิดนึง
โอ้มีความรู้อ่ะ
มึงให้กูห้าบาทมันกูให้เกมมาละ กูเก็บตังค์นะ
พอกูกูปวดฉี่
เอาอะไรวะ
ไอ้เหี้ยอะไรของมึงเนี่ย
เกมมึงเรื่องมากจริงๆ เกมมันไป ออกไปให้หมด เกมเกม
คิดไปเอง
เอ้ย จากกะจีมันทำอะไรเฮ้ย
แค่นี้เอง
ใจกูหรือยัง มากัด
มึงไม่นอนเหรอ พอกันเลย เป๊ะเหรอ
Morning
วัวนิ่ง
ฮะ
วัวนิ่ง
Morning
ก็มึงเป็นวัว
อ๋อเออใช่
แม่วัวสาว
แม่วัว
อะไรวะเฮียกูตื่นมาหิวมากกูจะกินไก่ป๊อปแล้วกูก็
เออกูเห็นมึงไปยุกยิกอะไรอะไรข้างนอกกูก็เลยลุก
กูสาบเบาแล้วนะ
อีปลานี่เอง ตายเลยไหม
เสียงกูจะเวฟไงมันเสียงดัง
เพื่อนบ้านได้เล่นด้วยครับ นอกจากนั้นครับไบรอันเนี่ยยังเป็นคนชอบไปดูคอนเสิร์ตไปดูหนังตอนมาครับพนักงานแบงค์เมื่ออ่านโน้ตของ
เกมเคยดูปะ
ตอนอะไร
เขาเนี่ยก็ตกใจครับแล้วก็บอกเขาว่ามันเป็นไปไม่ได้เลย
พิซซ่า
มันชื่อตอนใช่ไหม
ที่จะเปิดห้องนิรภัยนี้นะครับให้
เออ
กูง่วงกูตื่นเลยเนี่ย
ทันเวลาสิบห้านาทีเพราะว่าการจะเปิดตู้นิรภัยได้เนี่ยมันจะต้องใช้กุญแจจาก
ชื่อตอนเพื่อน
ทุกคนพิซซ่า
ธนาคารเท่านั้นครับ มันทำให้มากเพราะเขาก็วางแผนไว้เหมือนกัน จึงชิงฆ่าตัวตายก่อนที่จะไปให้ปากคำกับตำรวจก่อนที่จะทำงานโรงพยาบาลที่ต้องแบบตื่นเช้าไปทำงานเป็นแบบออกเวร
สามแปด เอามาให้กูหกสิบบาท
อ้าวเพิ่งเห็น Let's go. ผมนุ่มจัง โชว์ต่อบินซิ
สปอนเซอร์เข้าได้นะคะ
กาแฟต้องมาจังหวะนี้
กินทุกวัน ไขมันอุดตันทุกคืน
แต่บางคนชอบก็คือชอบเลยนะ
นั่งไป
แต่เบี้ยวจังเลยอ่ะ
สี่โมงครึ่งแล้วเอ้ยสองโมง
อ๋อ ตาจะหลับอย่างเดียว
ฮะ
เดินเซด้วย
เออ
เหมือนหมดแรงไงนอนน้อยอะ
จริง
แต่
อืม
นอนไหม รอขนม
ไปนอน
ถ้าเรากินขนมเราอาจจะมีแรงก็ได้
ต้องนอนอย่างเดียวอะตอนเนี้ยถึงจะมีแรง
เออ
เราพาเพื่อนมาทรมานทำไม
บอกแล้วเพราะว่าให้นอนตั้งแต่ห้าทุ่ม
แหม
แหม
ไปก่อนไปก่อน
กล้ามากเส้นทางเศรษฐีไง อยากรวยทางลัดกำไรมันอยู่ที่ใครอ่ะ
อยู่ที่กูประมาณอยู่ที่ยี่สิบกว่าบาท
อยู่ที่กูประมาณสี่สิบกว่าบาท
อยู่ที่กูประมาณยี่สิบตัว
รู้เรื่อง คิดว่ากินของหวานแล้วจะ
ก็เหมือนเดิม
มีพลังแบบพลัง
ไม่ช่วย มันต้องนอนเท่านั้นแหละจริงๆ
บ๊ายบาย